ว้าลูกพี่เนย์มาร์จะเรียกรถบัสมาจอดหน้าบ้านอีกหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห ล่าสุดเนย์มาร์ครับบอกว่าลีกซาอุดิอาระเบียเผลอๆเนี่ยอาจจะดีกว่าลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยซ้ำไปนะครับล่าสุดลูกพี่เนย์มาร์ดาวยิงสายแว้นได้พูดในงานแถลงข่าวของทีมชาติบราซิลนะครับว่าลีกซาอุดิอาระเบียเนี่ยอาจจะมีศักยภาพที่ดีกว่าลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยซ้ำไปนะ เนย์มาร์ในวัย 31 ปีย้ายจากเปแอสเชครับไปร่วมงานอัลฮิลาลยอดทีมจากซาอุดิอาระเบียหลังจากที่เนย์มาร์ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเปแอสเชแล้วนะครับล่าสุดเนย์มาร์ได้นั่งแถลงข่าวก่อนเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับซึ่งจะเจอกับโบลิเวียนะสำหรับบราซิลโดยประเด็นที่สร้างความฮือฮาคือการเปรียบเทียบลีกซาอุดิอาระเบียกับลีกเอิงฝรั่งเศสเนย์มาร์ลูกพี่เขาบอกว่าฟุตบอลที่ฝรั่งเศสก็เหมือนกับทุกๆที่นั่นแหละการดึงนักเตะที่มีชื่อเสียงไปเล่นด้วยช่วยยกระดับลีกแห่งนี้บางทีลีกซาอุดิอาระเบียอาจจะดีกว่าลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยซ้ำไป การซ้อมทำแบบเอาจริงเอาจังมากผมกระหายแชมป์ผมต้องการชนะร่วมกับอัลฮิลาลสำหรับผมมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงความเป็นจริงอะไรมากไปเลยและไม่สำคัญว่าคนอื่นจะพูดอะไรก็ตาม คนอื่นบอกว่าลีกเอิงอ่อนแต่ที่นั่นทำให้ผมบาดเจ็บมากที่สุด <laughs> ลีกซาอุดิอาระเบียจะกลายเป็นลีกที่น่าสนใจและผมมั่นใจว่าพวกคุณจะดูเกมได้ด้วยผมมีความสุขกับการค้นพบวัฒนธรรมใหม่ๆผมได้รับการต้อนรับที่ดีจากคนทั้งประเทศซาอุดิอาระเบียผมมีความสุขกับทางที่ผมเลือกผมไม่แคร์ทั้งนั้นอันนี้คือสิ่งที่เนย์ม่าร์ได้ให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าบางทีเผลอๆเนี่ยลีกซาอุดิอาระเบียอาจจะดีกว่าลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยซ้ำไปนะครับ อย่าไปแคร์สนใจทางของตัวเองดีกว่าไม่ต้องไปแคร์หรอกว่าใครจะว่ายังไงนะครับเนย์ม่าร์ไม่สนใจครับซึ่งก็เลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับดาวยิงสายแว้นอย่างลูกพี่เนย์ม่าร์ที่สัมภาษณ์แบบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม